ก็กราบสวัสด,ดีแล้วก็บสวัสด,ดีมดทุกคู่ทุกคนเนาะมันนี่ก็ซองห่างย้า้เบิง้งอ่ามันนี่สิมาเอาตัวต่อเนาะมันนี่เอาตอนนั่นแหละต่อต,ต,ตะคุ้มเนาะอันอยู่มองนั่นเนาะอยู่บริเวณน,นั่นแหละ กากวอนิีฮับเบอร์ฮัตส้มก็ย่าลืมนะกดไลค์ <c oughs> <c oughs> กดไลค์กดติดตามแม่ทาตอนนี้เนาะกำลังรอกำลังทาหื้อคำพอว่าเข้ามาหูฝนเนาะมาัหนีมากับพี่ไอ้มาหนีมากับพี่ไอ้หนึ่งคนเนาะมากับพี่สายอ่ะ เ,า,เามาเบิร์กันเลยมันนี่ิมาเอาต่อถ้าเบิร์นนเดียวเด้อกองอูดเขาจกองอูดเนาะจะน้นอยเขาจะเอาขาซอรอ,อย่าขานี่เนาะมาเซื้อกองนี่แล้วจึงอูดถ้าเบิ่งนน้ำเดียวเนาะถอเวลาเด้อทุกคน ตอนนี้มันเห่ากำลังสำเร็จแล้วเนาะอันขั้นตอนเห่าเอามาอุดเนี่ยพวท่านแบบจุดไฟกำลังสำรวจว่ามีหูอื่นบอกอนนันเห่ากำลังสำรว่ามันจิมีหูมันออกเติมบอกอนนันมีเห่าจะจุดไฟเซอร์เนาะ กลื่อ mm. okay. วิธีอุดต,ตอแหวบ,บมีเรื่องหนุงเอาเนาะเอาแบบธรรมศาติหลังเดิมอูดให้มันตายแล้วจึงคอยคุดเอาเนาะตอนนี้มันโฟเฮากำลังอูดให้มันตตวแมขข่มันตายซะก่นขขอนเนาะหลังจากที่เฮาอุดไระรหนึหนงเนาะเฮาก็ทั้งเวลามาคุดลองเิ่ 就一代接风了。 ni re.

อันนี้มันบ่มีันต้อนยอนเนาะถ้ามันต้อนยืนตอแกกหรือว่าตอลุงนาง,นงมันสิไรร้าย,ายก็นี่แต่อันนี้มันต้นต้อนหนาวต้อน,นตอน,น้อยเนาะอย่าลืมติดตามเบิ่งสองนี้ตลอดไปถ้ามีน,น,าน,นัดถ้ามีอันต้อนยอนจงึงจะมาลงคลิปให้เบิ่งมา เธอหนาทาหลายตอเนเยอะตอแกกต่อต้อเนเยอะกว่าน,นี้จะมาลงคลีปให้เบิ้งม้ออันนี้ก็บเบิง้งพอรประมาณสำน,นีก่อน